ค่ะสวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้านะคะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม LINE Play อีกเช่นเคยนะคะคือตอนแรกอะ พี่กะว่าจะมาสุ่มกาชา Vip รอยัลเว้ยก็คือ รอยัลที่เราเคยเห็นไปก่อนหน้านี้มันมาใช่ไหม แล้วทีนี้ เหมือนมันเพิ่งหมดไปเมื่อวาน หมดไปเมื่อวานปะ เอาไม่หมด ยังอยู่ ก็จะว่ามาสุ่มอันนี้แหละเพราะว่าอะไร อยากได้อันนี้จ้าเอออยากได้พุ่มได้ๆแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าจะมีกาชา Vip รอยัลมาใหม่อีกอันหนึ่งอุ๊ยกระทานี้ เด หวังว่าอุ๊ยน้อง อุ๊ยอันนี้ดูดี น่ารักน่ารัก โอเคงั้นเดี๋ยวเรามา สุ่มกันเลยดีกว่าเนาะ มันมีของอัปเกรดปะอ๋อของอัปเกรดเป็นตานะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เมคอัพเริ่มมาเป็นของอัปเกรดเนาะมันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าเนาะ มากันเลยมากันเลย มันจะมีสองกาชานะคะ แต่อีกอันหนึ่งก็จะเป็น รอยัลของ น้องปลาทองนะคะได้ได้นะคะ ถ้าเกิดรอบเดียว เราได้อันนี้หรืออันนี้เราจะพอกันนะคะ เราจะพอกันนะคะ โอเคมาหนึ่งสองสาม ฮึบ ฮึบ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  เฮ้ย ขอให้แบบดวงดีแบบเมื่อวานได้ไหม คือแบบขอแบบดวงดีดวงดีแบบเมื่อวาน โอเคได้อันตรายมาอันแรกเลย โอ้ ฉันไม่ได้อยากได้อันนี้ไง กดทีหนึ่ง ไป ฉันเออได้รับไอเทมจากเซบาสเตียนได้อะไรวะ <laughs> ไม่ได้อ่านเลยนะว่าได้อะไรไม่ได้อะไร ได้ได้ แต่คือไม่ได้ทำไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลย อ๋อได้ชุดนะคะ เป็นโบนัสอีเวนต์ได้ชุดเพิ่มมาโหล ได้อันนี้บ้างเอามาทำไม ได้มาทำไมเยอะแยะ ก็คือใดๆก็คือจะไม่ให้ดิฉันเป็นอันนี้เลย นะคะดิฉันอยากได้เพิ่มก็คือจะไม่ให้ จริงๆใช่ไหม มันดูแบบ หรือเราต้องเปลี่ยนดวง หรือเราต้องเปลี่ยนดวงเฮ้ยแต่ชุดนี้นะสวยอยู่นะไม่ใช่น่ารักกำลังจะหลุดปากว่าน่ารักแต่เออลืมไปว่ามันสวยนี่หว่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราพอกับ รอยัลอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูรอยัลอีกอันหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะต้องเข้าไปดูในเอ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไร อู้ยอมรับไป ยังไม่ได้เออใช่เราจะไปปราสาท Vip ลืม เราไปปราสาท Vip กันนะคะ นะคะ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  วันนี้ energy drop นะคะ เพราะเพิ่งทำทำงานมาแล้วก็มาอัดคลิป ก็คือ energy คือใดๆคือ drop เลย นี่น้องดอกบัวนะคะ เราจะมาสุ่มสองแคทกันก่อนนะคะ เราจะไปรอรุ้นกันนะคะว่าเราจะได้อะไร ก็คือเมื่อวานโดนดูดดวงไปหมดแล้ว ใช่ไหม ไม่น่าพูด ไม่ต้องพูดเอ้ย โอเคเรามากดกันหนึ่งรอบนะคะ พยายามใช้แคทให้ประหยัดที่สุดนะ คือในใจนี่คือแบบอยากกดทุกกาชามาก แต่แบบ อุ๊ย เอ้ยยะ ตาสวยเด้อ อู้ ก็คือได้แก้มได้ปากได้ทุกอย่าง ยกเว้นอะไร ยกเว้นออร่าดีๆค่ะ โอเคกดไปค่ะ พยายามจะใช้ให้มันประหยัดจริงๆนะ ก็แบบ แต่กดรอยัลสองทีก็ไม่ประหยัดแล้วนะ ใดๆก็คือไม่ประหยัดแล้วนะรอยัลสองทีเนี่ย อุ้ย นี่เทียมโบนัสนะคะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยได้สองอันเลยว่าทำไมสองอันนี้ อุ้ยดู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  อุ๊ยเอาวันนี้ออกไปอันหนึ่งก็คือ ก็คือไม่มีแล้วก็คือต้องสุ่มเพิ่ม แล้วเราแล้วของอัปเกรดมันได้อะไรอ่ะ ของอัปเกรดได้ตาเหรอ อุ้ยแต่สุ่มยี่สิบห้าครั้งมันได้ผมสีดำอ่ะ เราสุ่มไปเท่าไหร่ละ เราสุ่ม เรากดสุ่มอีกรอบไหม เออเรากดสุ่มอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันจะได้อันนี้นะ พี่อยากได้ผมอันนี้ไม่ใช่หรอก โอเค ก็คือสามสิบแล้วก็ได้แบบนี้กันเจ เฮ้ยคุณแม่ขับดีใจ นี่คือดีใจนะคะดีใจ ฮึบฮึบฮึบ ได้ผมแล้วเออนี่โอเค น่าจะอุ๊ย อุ๊ยนี่ผมซ้ำเยี่ยม โอเคนะคะเรามาอัปเกรดกัน เลยนะคะเราจะเก็บผมไว้ อันนี้เก็บอันนี้เก็บผมนะคะ ฮึบ เอาเก็บไว้แค่ สอง อุ๊ยมันก็ยังขาดอยู่นี่เนาะ ใช่ไหม ฉันต้องกดยี่สิบแคสอย่างนั้นเหรอ ฉันต้องกดยี่สิบแคสแต่ทุกคนกดข้ามไปเลย มันได้เมคอัพไง มันได้เมคอัพไงมันไม่สามารถรีได้ โอเคนะคะ ในที่สุดก็ ผ่านพ้นกับมันไปเด็กค่ะอุ๊ยกดผิดนะคะ นะคะนะคะไหนดูสิ เราอัปเกรดกันดีกว่าก็คือ ได้น้องตามา ได้ได้เออ แล้วก็เอาเก็บ ไว้นะคะ ชุด ชุดรู้สึกว่าไม่ต้องก็ได้มั้ง เดี๋ยวนะ ชุดไม่ต้องหรอ ชุดมันก็คือสวยอยู่นะ ชุด ชุดไม่ต้องก็ได้มั้งเนาะ ชุดไม่ต้องแหละ โอเค ทิ้งไปเลย อ่า เดี๋ยวนะ เราเช็คของอีกทีนึงก่อน โอเค ไป ใช่เลย ยาบรู ของจี ของจี เอ้ย เดี๋ยวนะ เรา เรายังไม่ได้ดู เราย่ออีกอันหนึ่งเลย ไม่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อันนี้เป็นของเก่าปะ หรือว่ายังไง อืม รู้สึกว่าเหมือนจะเป็น เหมือนอันนี้จะไม่เคยเห็นนะ แต่ว่า เอ่อ ทำไม แปลกใจตรงที่ทำไมรอย่องถึง อยู่ในนี้มีแค่อันเดียวอะ แล้วอันอื่นก็คือต้องไปดูใน ในนี่ในอะไรวะ เออ เดี๋ยวนะ โอ้ย จะข้ามไปไหนเนี่ย กาชาเดี๋ยว ไหนดูสิ อันนี้ปะ คือเรา อ๋อ ถ้าเกิดสุ่มครบอีกอันหนึ่งก็จะได้ผมสีชมพูเนาะ สุ่มสิคะรออะไร เผื่อเราจะได้ของที่แบบว่า ดี เหมือนอันเมื่อกี้ นะคะ อุ้ยได้ผมดิเกอุ้ย น้อง Hurry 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 รู้สึกแบบ เอาได้ผมอันนี้มาด้วยเหรอ ได้ผมมาตั้งแต่เมื่อไหร ได้ผมมาตั้งแต่เมื่อไหรคะ ได้ผมมาตั้งแต่เมื่อไหร จะได้ผมตั้งแต่เมื่อไหร อุ๊ย อุ๊ยแต่ชุดก็อยากได้ไง ชุดก็คืออยากได้แต่ว่า คืองี้เราเก็บไว้แค่ชุดไหม แล้วออร่าที่เหลือเราคือทิ้งหมดเลย ดีไหม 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 พี่ว่าดีนะ จริง พี่ว่ามันดี พี่พี่ว่ามันดี พี่ว่ามันดี ใช่เพราะดี เพราะว่าเราอะมีกระทาที่เป็น แนวแนวนี้แล้ว เยอะมาก <laughs> ก็คือเราอยากได้แค่ชุดไง ก็แบบ อืมฉันก็ฉันก็แค่อยากได้แค่ชุดอะ ที่เหลือฉันก็ ฉันก็เทไปเลยสิอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คือเก็บไว้เด้อ เก็บอะไรไว้อีกได้บ้างอะ เก็บอะไรวันนี้ไว้อีกได้บ้างอะ อุ๊ย เก็บกระทาไว้ได้ด้วย Oh my god ไหนดูซิเรา โอเคบรึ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 บก็คือจะไม่ได้กดแบบบาระหัมเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ใดๆไม่ต้องห่วงนะคะ พยายามจะลดความบาระหัมลง ลงจริงเหรอวะ ทำจริง <laughs> ทำจริง นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้กดกัน เอ้ย กลับเข้าสวนกัน ไหนดูสิ เรามาดูกันสิว่าเราได้อะไรกันบ้างนะคะ สรุปแล้วก็คือเหลือสี่ร้อยแคท ปกตินะคะ คนที่มีอยู่ พันกว่าแคทเขาไม่ใช้กันแบบนี้นะคะ วิได้บุ้มดา วิได้บุ้มอันนี้ก็ดี ได้ชุดอันนี้ก็ดี ได้ชุดอันนี้ก็ดี อ๋อ อันนี้คือจะแบบ คือตั๋วก็ยังเหลืออยู่อะครับน้องๆ เออ ไหนดูซิเราสามารถแต่งเป็นอะไรได้บ้างเนี่ย เมคอัพเมคอัพอย่างเยอะลูกไปเลย อุ้ยสีแดง สีแดง อุ้ยผมคือน่ารักมากคือ ผมคือปังไม่ไหวเด้อ ผมมันนี่ก็คือสวยเด้ออุยตะ ผมก็คือสวยแล้วล่ะ อ้าวอ๋อ อันนี้เคยได้มาแล้วเหรอ ฉันกดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันกดไปตั้งแต่เมื่อวานเหรอ จะเป็นได้เลยอ่ะ อุ้ย ฉันสุดดีใจ น้องถามพี่มึงเป็นอะไรอะคะเออ ฉันรู้สึกว่ามันสวยมาก สวยเลยนะคะชุด ชุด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 สีแดงเยอะมากแต่ว่า หาไม่เจอไม่รู้ทำไม แต่ได้ก็คือหาไม่ค่อยเจอ เออเอาเป็นว่าเรา เราอย่าเราเราเราแต่งไหม เราแต่งไหมคะทุกคน เราไปแต่งไหมจริงๆ อืม รู้สึกว่าวันนี้ก็จะดวงดีไหม ก็ไม่ถึงขั้นแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองดวงดี นะคะ เออเดี๋ยวเอาอันนี้ออกจากตรงนี้ก่อน แล้วก็เปลี่ยน ชุดเป็นสีดำ ชุดนี้มันดูหยะมันดูแบบ อลังการงานสร้างไป ชุดเด้ออุ้ย ก็มีแต่ชุด อลังการงานสร้างทั้งนั้นเลยแม่ โอ้ดี ยิ่งอลังการงานสร้างเข้าใหญ่ โอ้ตาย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  วันนี้ก็น่ารักไปเนาะ อุ้ยแต่ชุดนี้เจ้าก็เป็นมีสีดำนะ จะดีอยู่นี้มากเลยแล้วฉันหาชุดสีดำ แป๊บหนึ่ง อุ้ยอันนี้ก็น่ารักเด้อ ชุดสีดำแบบ อันนี้ก็ดีแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเข้า สักเท่าไหร่เด้อ เอออันนี้ก็ไม่ ไม่เข้าเลยสักนิดนึง บางทีก็คิดว่าของตัวเองเยอะเกินไปหรือเปล่า ไม่ ไม่ได้คิดไปเอง มันเยอะจริง อ่า มันไม่เข้ามา มันสีดำคนละโทนอ่ะ อืม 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 ฮะ เฮ้ย ไม่มีอะไรที่เหมาะกับ ไม่มี ไม่เหมาะเลยอ่ะ ไม่เหมาะเลยอ่ะ ไม่เหมาะเลย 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 อันนี้ก็ไม่เหมาะ สีดำมันไม่ใช่สีดำโทนเดียวกันน่ะ ทุกคน มันไม่ใช่สีดำโทนเดียวกันน่ะ อยู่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  เฮ้ยมันต้องมีสิ อันนี้ อุ๊ย อันนี้ดี เป็นรองเท้า ฉันเปลี่ยนรองเท้าแป๊บหนึ่ง ไม่ มันดูแบบไม่นี่ไป อืม งำ อันนี้เท้าใหญ่ไป ไม่ชอบรองเท้านี้มากเลยนะ มันแต่มันดูใหญ่ไปอ่ะ อืม น้องบอกว่า เออ พี่ก็ผมดูพี่แต่งตัวมานานแล้ว ใจเย็นๆนะจ๊ะสาว ใจเย็นๆนะนะหนุ่ม เออ แต่ก็มันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อ่ะ แต่แบบ เอ้ย อันนี้ก็พอได้อยู่นะ พอได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่จริงๆ อันนี้หรอ มัน อันนี้หรอ ไม่เข้ากับชุดอีก ว้าว ไม่เข้า ไม่เข้ากับชุดเลย รองเท้าแตะยิ่งไม่เข้าจ้ะ ไม่เข้ากับชุดเลยได้ๆโบแดง โบ โบ โบส้มไป ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่หรือเปล่า ก็ได้อยู่หรือเปล่าเมื่อกี้ เลื่อนหาจนจะสุดอยู่แล้ว อืม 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 อ่า ไม่ใช่ ไม่ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็เลิศ บางทีนะ ก็ของเยอะไปจนคิดว่า ก็มีรองเท้าเยอะทำไมนะคะ เอาประมาณนี้ แล้วกันเนาะ กระทงกระทาไม่ต้องใส่ ไม่ได้ใครใส่กระทาไม่มี เออ ใครใส่กระทาไม่มีค่ะ ไม่ไม่ไม่มีใครใส่กระทากันนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ยัง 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 ยังไม่เลิกแต่งตัวอีก ยัง ยัง ยังไม่เลิก ไม่ อุ๊ย น่ารักว่ะ เนี่ย ใครเจอพี่นะ ก็ต้องแบบมีกระทาติดตัวนะคะ ใดๆคือไม่มีกระทาติดตัว ไม่ใช่พี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ได้ยังไงขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่